กับผมว่าที่ร้อยตรีพิชยุสริ ในอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านครับ สำหรับอำเภอนาหมื่น เป็นอำเภอที่อยู่ทางตอนใต้สุดของจังหวัดน่าน มีพื้นที่ติดต่อกับเขตจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดแพร่ มีพื้นที่รับผิดชอบ สี่ ตำบล สี่สิบแปด หมู่บ้าน มี หนึ่ง เทศบาลตำบล และ สาม องค์การบริหารส่วนตำบล มีภารกิจสำคัญในการให้บริการประชาชนได้แก่ งานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน งานอนุญาตทางการปกครอง และงานอำนวยความเป็นธรรมครับ
ที่ทำการปกครองอำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนาทะนุง อำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน มีพื้นที่รับผิดชอบ สี่ ตำบล สี่สิบแปด หมู่บ้าน มีภารกิจในการให้บริการประชาชนได้แก่ งานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน งานอนุญาตทางปกครอง และงานอำนวยความเป็นธรรม ปัจจุบันมีว่าที่ร้อยตรีพิชัยยุทธศิริ ดำรงตำแหน่งนายอำเภอนาหมื่น การยกระดับงานบริการของที่ทำการปกครองอำเภอนาหมื่น ได้ดำเนินการสำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่ นำมาวิเคราะห์ประกอบเพื่อพัฒนาบริการ ให้มีความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย โดยแยกออกเป็นสองมิติดังนี้ หนึ่ง การปรับปรุงด้านกายภาพ ดำเนินการจัดทำโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ ภายในอาคารที่ว่าการอำเภอนาหมื่น มีการออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ โดยจัดให้มีพื้นที่สำหรับจอดรถของผู้พิการ ทางลาด ราวกันตก พื้นผิวต่างระดับ เพิ่มจุดรอรับบริการ เพื่อลดความแออัดภายในอาคารที่ว่าการอำเภอ จัดให้มีช่องทางพิเศษสำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และพระภิกษุ สถานที่ปฏิบัติงานมีความกว้างขวางโล่งโปร่ง สบายต่อการปฏิบัติงาน มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีป้ายระบุประเภทงาน เอกสารหลักฐานที่ใช้ และค่าธรรมเนียมณจุดบริการ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ จัดให้มีพื้นที่สีเขียวทั้งภายในและภายนอกอาคารที่ว่าการอำเภอ ส่งเสริมการคัดแยกขยะและลดการใช้พลังงานภายในหน่วยงาน สอง การพัฒนาด้านการให้บริการ จัดให้มีจุดบริการส่วนหน้า โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้คำแนะนำก่อนเข้ารับบริการ เพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม มีระบบจองคิวออนไลน์ เพื่อลดระยะเวลารอคอย ภายในที่ว่าการอำเภอ มีการเปิดให้บริการนอกเวลาราชการ บริการฟรี ไวไฟ บริการน้ำดื่ม โทรทัศน์ และปลั๊กไฟสำหรับชาร์จโทรศัพท์ หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก นอกจากนี้ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็น ร้องเรียน ร้องทุกข์ และปรึกษาปัญหาได้หลายช่องทาง เช่น ตู้รับฟังความคิดเห็น การส่งข้อความผ่านเฟซบุ๊กอำเภอนาหมื่น และมีจุดประเมินความพึงพอใจในการรับบริการ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวได้นำมาบริหารจัดการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ เพื่อรองรับการปรับเปลี่ยนสู่การบริการภาครัฐ อิเล็กทรอนิกส์ การให้บริการในระบบออนไลน์ สามารถเข้าใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นการขอรับบริการผ่านแอปพลิเคชันไทยดี โดยไม่ต้องเดินทางมาจุดบริการ เว็บไซต์ โดป้า Citizen Service ซึ่งทำให้บริการธุรกรรมแบบออนไลน์ สิบสอง รายการ การร้องเรียน ร้องทุกข์ผ่านเว็บไซต์ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ให้บริการออกหน่วยเคลื่อนที่ในการทำบัตรประจำตัวประชาชน ให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ ผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ จัดตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ในการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มประสิทธิภาพของผู้ปฏิบัติงาน โดยจัดประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รับฟังปัญหาอุปสรรคในการทำงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคคล ให้สามารถบริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการสำรวจประชาชนผู้เข้าใช้บริการงานด้านต่างๆ ของที่ทำการปกครองอำเภอนาหมื่น จึงพบว่ายังมีอีกหลายส่วนที่จะต้องปรับปรุงและพัฒนา จึงเป็นที่มาของการจัดทำศูนย์ราชการสะดวก ของที่ทำการปกครองอำเภอนาหมื่น มุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกที่มีประสิทธิภาพ และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการ ตามหลักแนวคิด Citizen Service ที่มุ่งเน้นภาครัฐที่ทันสมัย เปิดกว้าง และเชื่อมโยงโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง พัฒนาการบริการที่สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย และปรับปรุงอำเภอให้พร้อมต่อการให้บริการประชาชน ทั้งในส่วนของสถานที่ บุคลากร และการให้บริการ